วิธีการบินแบบ mix ให้ลูกค้าที่ ท่านซื้อไปแล้วเป็นมือใหม่นะครับ ยังไม่รู้จักระบบบินแบบ mix หรือปรับไม่เป็น แต่ท่านใดที่รู้แล้วก็ผ่านได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น f ยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอ่ะนี่นะครับ servo ฝั่งซ้ายนะครับ ซ้ายมือนะถ้าหันหน้าไปมือซ้ายมือผม เสียบช่องหนึ่งนะครับ ขวามือก็เสียบช่องสองฮะช่องที่สามก็เป็น speed นะครับเหมือนตามปกติครับ ก็ต่อแบตเข้าไปเลยครับ จับคู่แล้วนะนี่ผมจับคู่แล้ว เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดรีโมทนะครับ มันก็เลยลอง อ่า ปึ๊บวางไว้นะครับ นะเปิดรีโมทปึ๊บปกติเขาต้องเปิดรีโมทก่อนนะ อันนี้ผมเปิดทีหลังไม่เป็นไรครับ อ่า ทีนี้คือถ้าเราจะบินแบบ mix เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ บินแบบ mix คือทั้งสองฝั่งเนี่ยถ้ายกหัวมันจะขึ้นพร้อมกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ mix นะจะกด เดี๋ยวจะพาไปเปิดฟังก์ชันมันนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับแช่ไว้ แล้วก็ กดเลื่อนไปรูปประแจนะครับ กดปุ่ม up ฝั่งนี้ครับเนี่ยเลื่อนซ้ายขวาอยู่นี่ครับ แล้วกดโอเคครับ กดเลื่อนลงมาคำว่า aileron เนี่ยฮะกดโอเค นี่ครับกดเปิดนะครับ มันตอนนี้มัน off อยู่ฮะเปิดปุ๊บ แล้วกด save นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ มันยัง ยกหัวยังสลับข้างอยู่ อันนี้บินไม่ได้ยังไม่บินไม่ได้ครับ ต้องมา ปรับอีกนะครับ มาปรับอีกที่หนึ่งมาตรงที่ reverse เพราะว่าเห็นไหมเวลายกอ่ะมันจะสลับมาอยู่เนี่ย เป็นซ้ายขวาตรงนี้ มันยังไม่เป็นปุ่มนี้ครับ ต้องเป็นช่องนี้ ก็เลื่อนไปที่ reverse ช่องหนึ่งนะครับ กดให้มันเลื่อนลงมา มาที่ reverse นะครับ ก็กด cancel แช่ไว้นะคือ save นะครับ cancel แช่ไว้เนี่ย ถ้ากด cancel ครั้งเดียวนี่คือ cancel แต่ถ้ากดแช่ไว้จนมีเสียงตีดนี่คือ อันนี้คือ save ครับ อ่าเดี๋ยวมากดดูนะครับ หลังจาก save แล้ว เห็นไหมฮะ ขึ้นพร้อมกันแล้ว เอ๊ะแต่ว่า ทำไมมันขยับน้อยจังเลยนะครับ มันแบบนี้มันจะอาการมันจะดีไหมมันน้อยอย่างเงี้ย เวลาแก้อาการนะ เวลามันเสียเสียทรงเวลามันบินนะครับ เราจะมาปรับที่เดิมฮะ ที่จุดตรงที่เราเปิดนั่นแหละครับ มาที่ aileron เหมือนเดิม กดเลื่อนลงมา เอ่อ ตรง ซี เอช หนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ มันบอกว่าห้าสิบเห็นไหมครับ เราก็ใส่เข้าไปสักร้อยนึงเลยครับ ครับ ครับ เอช สองก็ ร้อย ครับ แล้วก็กด save แล้วครับ แช่ไว้ อ่า อ่า มาดูครับนี้ เห็นไหมฮะ ขึ้นเยอะแล้วเห็นไหม อ่า เนี่ย ซ้าย ขวา ยกหัวขึ้น แล้วก็เลี้ยวด้วยอะไรเนี่ย ปุ่มเดียวนี่คือจบเลย ไม่ต้องใช้ฝั่งนี้นะครับ คือใช้แค่ servo สองตัว อ่า ก็จะประหยัดงบนะครับ เดี๋ยวลองดูมอเตอร์ที่ทำงานหรือเปล่า โอเคครับ พร้อมบินแล้ว อ่า จบเท่านี้ครับผม